สวัสดีครับพี่น้องวงปานาครับวันนี้นะครับช่างยศนะฮะจะมาบอกข่าวนะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบางเด็กแรกเกิดนะครับเข้ารอบแรกวันไหนนะครับมาดูนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างให้ช่างยศนะครับเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับเด็กแรกเกิดนะครับรอบแรกนะครับ จ่ายรวดเดียวนะครับ สองพันหกร้อย บาทนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับผม เยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับรัฐบาลจะโอนเงินรอบแรกนะครับในวันพุธที่สิบนะครับมิถุนายนนะครับเป็นวันแรกนะครับ โดยจะกล่าวผู้มีได้รับสิทธิ์นะครับจะมีเงินโอนเข้าบัญชีแล้วทั้งหมด สองพันหกร้อย บาทนะครับ รวมไปด้วยนะครับเงินเหลือแรกเปิดหกร้อยบาทนะครับเงินเยียวยาอีก สองเดือนนะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็น สองพัน บาทนะครับรวมแล้ว สองพันหกร้อย บาทครับผม ในเดือนกรกฎาคมนะครับจะมีโอนเงินเข้าบัญชีนะครับในวันที่สิบกรกฎาคมนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเงินเยียวยา หนึ่งพัน บาทและเงินแรกเกิดนะครับหกร้อย บาทรวมมาเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับในเดือนกรกฎาคมนะครับผม ในเดือนสิงหานะครับ และเดือนกันยานะครับเงินที่จะโอนให้นะครับในบัญชีนะครับวันที่สิบ สิงหาคมนะครับและ วันที่สิบกันยายนนะครับจะกลับมาโอนในจำนวนปกตินะครับคือหกร้อยบาทเท่าเดิมนะครับ นะครับ เดือนสิงหากันยานะครับ จะโอนเงินปกตินะครับคนละหกร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับสำหรับเด็กแรกเกิดนะครับผม มีข้อสงสัยนะครับนะมีปัญหาอะไรนะครับโทรถาม call center นะครับ กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับ call center นะครับศูนย์ สอง สอง ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ ถึง เจ็ดนะครับต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง ต่อ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม นะครับหนึ่ง สอง สี่ และหนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับหรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์นะครับในเวลาราชการนะครับผม อย่าลืมนะครับชมแล้วดูแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับวันนี้ก็ช่างยศบอกข่าวแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ